สุขสบายดีพี่น้อง สบายดี FC ทุกๆท่านพี่น้องเอ้ยภายในประเทศหรือต่างประเทศก็ดีไม่แห่งทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ สบายดี FC อาเตะแม่ใหญ่เขียวอยู่เย็นเป็นสุขสุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองทุกๆท่านพี่น้องเอ้ย มาพบพ่อแม่ใหญ่เขียวอีกแล้วคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวออกมาบ้าน น้องสาวบ้านแม่เฒ่าคมมีเนาะพี่น้องเนาะ แม่ใหญ่เขียวกะ ออกมาน้องสาว แม่ใหญ่เขียวก็มาถ่ายรอบๆบริเวณ เขตดินดอนตอนหญ้าเฮือนซ่านของเพิ่นเนาะ เพิ่นมีน้องสาได้แม่คอมนี่เนาะ เลี้ยงปลาหลายพี่น้องเด้อยินดีต้อนรับได้แม่ใหญ่เขียวสิ ยินดีต้อนรับทาง ต่างน้องสาวเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งรอบๆธรรมชาติพี่น้องเลย เทียงน้อยอันเผาน้องปลาบ่เนาะนี่เนาะ <laughs> อันนั้นเป็นทงหน้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ย กินปิ้มอยู่ จากนั้นแม่ใหญ่เขียวก็จะถ่ายรอบๆไป มีกอไผ่ บริเวณเฮือนซ่านเพิ่น ปลูกกบมักนาวพี่น้องเอ้ยหลายคุ้มเติบได้ เป็น20-30ต้นเพิ่นหลายกบมักนาวเพิ่น เพิ่นเป็นคนขยันและน้องสาวกับน้องเขยแม่ใหญ่เขียวพี่น้องเอ้ย ปลูกของพางหลาย ปลูกเมียนกินในบ้านใน เฮือนเนาะ พอได้อยู่ได้กิน แม่นเบิ่ละกบมักนาวเพิ่นหากระปลูก วางเดือน6นี่เพิ่นได้ปลูกแล้ว หมดปีดอกถ้าเป็นปีก็สิงามกว่านี้ เป็นสวนครัวของเพิ่นมีข่ามี กุกมะกล้วยมะนาว พอได้อยู่ได้กิน บริเวณเฮือนซ่านของเพิ่น กุกมะขามพี่น้องเอ้ยดกอดโออยู่ เป็นมะขามหวาน หวานกลางเขาแทะหวานแทะก็บ่แม่น ชมทิวทัศน์ไปนำกันพี่น้องเอ้ย ชมวิวเนาะ ลมว้อยว้อยหาซักสุขภาพสวยกันเด้อพี่น้องเด้อ เปลี่ยนฤดูพี่น้องเอ้ยเป็นฤดูบานใหม่เนาะ ฤดูหนาว หลังจากกันแม่ใหญ่เขียวก็ย่างเลาะไปแถวนี่ อันนี้ก็มักนาวเพิ่นอีกอันนี้ ฮากกนี่ใหญ่เนาะพี่น้อง เป็นมักนาว ตกโตนอยู่ ห้ามขนาด ใบบักคูดเนาะมีเบิด กกยานางเพิ่นกระปลูกเมียนอีกเกยานางก็บ่หลายพอได้เก็บกินพี่น้อง แม่ใหญ่เขียวก็ย่างเฮือนเพิ่น เดินเพิ่นกวางเลยพี่น้องเอ้ยพอ เพิ่นกินปิ้มอยู่ เดินเฮือนเดินซ่านเพิ่นหักแต่ว่า ปันกันเอื้อน้องก็สิได้บ่หลายดอกเพิ่นบ่ทันได้ปันกันเนาะลูกเพิ่นก็ สี่ห้าคนแหละ ปลูกมะขาม อ้อมอยู่ตามเฮือนนี่ หน้าเบิ่งหน้าส้มขนาดพี่น้องเอ้ย บ้านน้าสาว แม่เพิ่นน่ะเป็นน้าสาวของ แม่เขียวเป็นน้องสาวหลานแม่ของแม่เขียวคิงคิงแต่ว่าเพิ่นนั่นแม่เขียว แม่ของอันแม่เขียวนี่ แม่ผู้ขานี่ว่าจะซะเพิ่นเสียชีวิตแต่ผู้ขาอัน ได้8 ปีพี่น้องเอ้ยกันน่ะสาวเอื้อยเป็นคนเลี้ยงดูแลมาถึงปัจจุบันนี่เนาะจะได้จากกันไปจนได้มีครอบมีครัวว่าจะซะ เสียงแซวๆอยู่เนาะ เพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะแซวๆอยู่ <coughs> โทษเนาะ เสิร์นเสพเสิร์นเสพมากิน เพิ่นกินข้าวกันยังหลายขู่หลายคนแต่ได้นี่เนาะ โทษน้องสาวมา อยู่ดีไม่แห้งขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งมาสังเกตเบิ่งเนาะ
ถั่วแจ่ว
ถั่วแจ่วเพิ่นป๊าดโธ่
ปิ้งปลาป่า
ปิ้งปลา
ปลาสะเพียน
ปลาปากปลาสะเพียนปลาธรรมชาติได้นี่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้เปาะบ่ได้อัน
บ่ได้เกลือ
บ่ได้เกลือคั่วอาหารเนาะ ปลานาพาย
ปลาธรรมชาติ
ธรรมชาติ มากินข้าวนำกันเด้อ
มา
อัน FC อาเต้แม่ใหญ่เขียวกินข้าวแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีปลาลูกแม่ผม
อ่ะคม
สบายดีนะแม่
ไปแต่ก่อนลูกไปแต่ก่อนมัน
คนตอบ
ขอบใจเด้อเนาะ กินข้าวนำมันน้องสาวแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆนำกันเด้อ แม่ใหญ่บ่เห็นกินแม่ใหญ่พ่อคือนั่งอยู่พ่อ
อันนี้ลูก น้องสาวน้องชายนั่งสละ
น้องสาวน้องชายมีแต่ผู้อ้วนนะมีแต่คนงามๆพี่น้องเอ้ย
คนละหล่อนะ
จะเบิ่งอาหารการกินนะครับ
หน้ากับขาวไปได้ แล้วให้แล้วนะ
น้องไผ่กับปานนัดน้องเคยกับพ่อเฒ่าคอมมี่เนาะ
พอเขามี พอเขามีก็หันหลังใส่
คันแม่นว่ามาหลายคนแห่งกว่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย
ญาติพี่น้องหลาย
ญาติพี่น้องหลายได้ แม่ใหญ่เขียวออกมามายามน้องสาวก็แม่นมายามน้าสาวก็แม่นเพิ่นเป็นแม่ก็แม่นเนาะ อันแม่ของอัน ของแม่เฒ่าของคอมมี่อันเป็นสาวเป็นแม่ก็แม่น ของสมเพิ่นดูแลสมเขาอันแม่ใหญ่เขียวตะกี้ก็ได้เพิ่นเลี้ยงเพิ่นเบิ่งดูแล แต่เข้าไปหำไปเฮียนเพิ่นก็ส่งเงินส่งทองให้แม่ใหญ่เขียว ไปหำไปเฮียนตะกี้ก็ได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเพิ่นได้เลี้ยงเบิดถึงแม่ใหญ่จืดแม่ใหญ่เงิงก็เพิ่นเลี้ยงเบิด กับแม่ของอันสาวสมแพงนะก็แม่นสาวเมานะป้าเมานะ
ส่งให้ร้านเงิน20 บาท เรียกแต่ยังงอดดีนะ
ส่งเฮียนน่ะส่ง20 บาทบ่แม่
เออส่งเงิน20 บาท
อ๋อ
บาทสิว่า
ก็หลายแหละแม่แม่นแหละเล่า
ของลูกหลาย
พอเฒ่าผู้เล่าหาย เราสิจักหยังเด้แม่นะ พอเฒ่าผัดเสียเนาะแม่ของอัน พ่อของอันเฒ่าคอม พ่อเฒ่าของเฒ่าคอมเนาะผัดเสียแล้วมีแต่เพิ่นนั่นแหละ เครื่องนุ่งของถือ คือแม่เรากา เราบ่ได้เป็นคนกำเงินกำทองเราสิจักหยังเด้
บ่แล้ว
กินข้าวบ่ฮัม
ใส่กับมือตัวเอง
ให้ก็มือเอง
จกตาอย่างเดียว
หาจีบกินแต่ตา
สมมาพอควรแล้วพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เขียวสิปดคลิปเอียนเนี่ยก่อนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องอาติแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อถ่ายสุดขออวยให้พร คุณศรีพระรัตนตรัยแก้วทั้งสามและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในโลกจงบันดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวของพวกท่านให้อยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุข สุขภาพเข้มแข็งมั่นยืนรุ่งเรืองสุขกายสุขใจด้วยเถินสบายดี บ๊ายบาย